ค่ะ ดิฉันหัทยาบุญส่วนเป็นประธานกลุ่มแปรรูปสมุนไพรหนองอ้อค่ะ ที่มาที่ไปของกลุ่มคือ ในหมู่บ้านของเรามีการตั้งกลุ่มปลูกสมุนไพรกันอยู่แล้ว ซึ่งก็จะมีประเภทข่าตะไคร้มะกรูด และต่อมาก็ พวกสมุนไพรเหล่านี้มันมีเยอะเกินไปในหมู่บ้านเราซึ่งในหมู่บ้านเราบริโภคไม่ทัน และเราในกลุ่มเราก็เลยชักชวนกันปรึกษากันว่าเราจะทำพริกแกงขายกันดีไหมเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้คนในชุมชนของเราค่ะตอนแรกก็จะมีพริกแกงเผ็ดแกงส้มพริกลาบ แล้วก็จะมีเป็นพริกปลาร้าที่พร้อมทานเป็นของพื้นบ้านของเราที่เรานิยมกินนิยมทานกันค่ะตัวนี้ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะก็แต่เราก็มีเสียงตอบรับว่าอยากลองซื้อมาทานเพราะว่ามันง่ายต่อการปรุงค่ะคือเราใช้ซอสตัวนี้เสร็จแล้วหมูไปผัดแล้วก็กะเพราเสร็จแล้วก็ทานได้เลยเราไม่ต้องไปมัวตำขี้หนูตำกระเทียมอะไรคือไม่ต้องแล้วค่ะผัดแล้วพร้อมทานได้เลยค่ะ ขั้นแรกเราก็จะเตรียมวัตถุดิบเช่น พริก กระเทียม แล้วก็พวกซอสพวกอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็พริกเราก็จะเอามาคั่วแล้วก็บดหยาบ แล้วก็ส่วนกระเทียมเราก็แกะเอาเปลือกออกแล้วก็เอามาบดหยาบแล้วก็เจียวให้เหลือง แล้วก็มีพวกซอสน้ำมันหอยซอสฝาเขียวอะไรอย่างนี้เป็นส่วนผสม นำมาปรุงแต่การมาปรุงนั้นคือ มีปริมาณต้องจัดสรรปริมาณว่าอย่างพริกใช้เท่าไหร่กระเทียมใช้เท่าไหร่น้ำมันหอยใช้เท่าไหร่คือมีสูตรของเขาอยู่ค่ะเทมาผสมกันแล้วก็ เรานำขึ้นไปตั้งไฟใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเราจะทานก็คือเราก็อย่างเราจะผัดกะเพราหมูเราก็ไปซื้อหมูมาแล้วก็ ใส่น้ำมันนิดนึงแล้วก็ใส่ซอสตรงนี้ลงไปแล้วก็เอาหมูลงไปผัดแล้วก็ได้เลยค่ะโดยที่เราไม่ต้องปรุงรสอะไรอีกแล้วก็ใส่กะเพราก็ทานได้แล้วค่ะ ข้อดีคือมันสะดวกแล้วก็รวดเร็ว ในการที่เราจะปรุงอาหาร ค่ะผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใส่สารกันบูดค่ะเก็บไว้ได้นานค่ะแค่ในตู้เย็นเลยค่ะ ปัญหาอุปสรรคคือเราไม่มีเครื่องมืออุปกรณ์ที่มันเพียบพร้อมอ่ะ แล้วก็อีกอย่างก็คือเราก็ พยายามจะค่อยเก็บหอมรอมริบของเราเพื่อที่จะไป support ตรงนั้น ถ้ามาที่นี่มาที่บ้านฟากบึงหมู่ที่ 7 ตำบลดงประคำอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะ คือของเราจะมีเพจ Facebook พริกแกงทรงพลัง แล้วก็จะมีเบอร์โทร 0931982811 ค่ะ